สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาถ่ายแอปเปิลให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เนื่องจากเขาออกดอกแล้วนะครับผม แล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นเรื่องผิดพลาดนะครับทำให้กิ่งที่ออกดอกนะครับมันฉีกนะครับ แต่การที่โดนเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เลยทำให้เห็นนะครับว่าแอปเปิลนะครับเขาออกดอก นะครับ เป็นดอกที่ไม่ได้อยู่ในฤดูนะครับ เนื่องด้วยเมื่อสักครู่นะครับ ก็ได้ทำการตัดแต่ง เถา มะละขี้นกยักษ์นะครับผม ลักษณะผลของเขาก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ขี้นกยักษ์นะครับผมนี่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับโดนแมลงกัดกินนะครับ เราเจาะนะครับ เป็นเต่าแดงเต่าทองนะครับ เจาะแล้วก็มาวางไข่มีหนอนนะครับทำให้ตัวผมเองนะครับ ต้องรื้อ รื้อเถาทิ้งนะครับนี่นะครับ เอา เถาที่มันเสียออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยว แต่ง รอให้เขาแตก แขนงออกใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวแต่งนะครับ แล้วก็จะปักหลักนะครับ แล้วก็ไม่ให้เขาพัน กิ่ง แอปเปิลแล้วนะครับผม ก็ด้วยความบังเอิญนะครับ แล้วก็ เป็นความเสียหายด้วยนะครับ ก็คือไปโดนกิ่งที่มีดอกแล้วพอดีนะครับผมหัก เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม เป็นกิ่งบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อสักครู่นะครับ ได้เกี่ยวได้กระชากแรงไปหน่อยนะครับ แล้วกิ่งหัก เผอิญเป็นกิ่งที่มีดอกพอดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เลยนำสกอตเทปนะครับ หรือเทปกาวนะครับ มามาพันไว้ จับให้ให้ประกบให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำมาพันให้สนิทนะครับ เนื่องด้วยเขายังฉีกขาดไม่หมดนะครับ ยังไม่ได้ขาดทั้งกิ่ง ก็ยังมี เปลือกเยื่อบางบางส่วนนะครับ ยังอยู่นะครับผม ก็เลยนำมาพันไว้นะครับ ด้วยความที่เคยเจอแบบนี้นะครับผม พอพันไว้สักระยะหนึ่งนะครับ เขาก็สมานกลับเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่าผล หรือดอกนะครับที่มันติดอยู่จะร่วงจะหลุดหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่า คลิปนี้นะครับจะมาถ่ายดอก ของแอปเปิลนะครับ ก่อนฤดูนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่นะครับ เป็นดอกของเขานะครับ เหมือนปีที่แล้วเลยนะครับ จะมี อ่าช่อละสี่นะครับ ช่อละสี่ดอกนะครับสี่ผล นะครับ นี่นะครับ แต่อันนี้นะครับเขาดอก บานและร่วงไปแล้วนะครับ ก็เริ่มจะเป็นผลตุ่มๆข้างล่างแล้ว นี่นะครับผม ก็ไม่ได้ถ่ายดอก ที่บานให้เห็นนะครับ เนื่องจากเจอโดยบังเอิญนะครับผม แล้วการที่เขาออกดอกนะครับ ก็น่าจะเกิดจาก ตัวผมนะครับพ่น ปุ๋ยเกตนะครับ สูตรยี่ห้าห้าห้านะครับ เพื่อกระตุ้นให้ลำไยนะครับเขาแทงดอกออกมานะครับผม แล้วละอองไปโดน ก็เลยทำให้มีบางกิ่งนะครับ มัน มีดอกออกมาด้วยนะครับ สำหรับแอปเปิล เทปกาวปะกล่องนะครับ ก็ ถ้ากิ่งฉีกกิ่งหักนะครับ แล้วเราเสียดายนะครับ เราไม่อยากกระชากทิ้งนะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้นะครับ มาแปะนะครับ ให้สมานนะครับ แปะทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าเขา แปะสนิทชิดแน่นนะครับ แล้วก็ไม่มีอากาศเข้านะครับ เนื่องจากมีกาว กาวยึดนะครับ ก็จะทำให้ สามารถติดกลับเหมือนเดิมนะครับได้ นะครับ เพียงแต่ต้องอาศัยระยะเวลานะครับผม ช่วงที่แผลเขาจะสมานกลับนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเลี้ยงไปสักระยะก่อนนะครับผมก็รอเข้าฤดูหนาวนะครับ ถึงจะเริ่มตัดแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็ค่อย อ่าพ่น ฮอร์โมนกระตุ้นนะครับ เพื่อให้เขาเกิดตาดอกออกมานะครับผม ปีนี้ก็โตขึ้นมากนะครับสำหรับแอปเปิลนะครับ หน้าบ้านผม ปลูกโดยการเพาะเมล็ดนะครับผมรอด มาเมล็ดเดียวนะครับ ต้นเดียว แต่ว่าก็ได้ทำการตอนกิ่งไว้นะครับ พอสมควรนะครับ ได้อยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับ ตอนตอนนี้นะครับผม ขยายพันธุ์ออกมานะครับ กิ่ง แอปเปิลนะครับ ตอนขยายพันธุ์ใช้เวลานาน เหมือนกันนะครับผมใช้เวลานาน ประมาณสองเดือนนะครับฝ่าจะได้ รากออกมาหนึ่งตุ้มตอนนะครับ ผมก็ไม่ทราบด้วยเหตุผลนะครับ ว่าทำไมถึงออกรากช้านะครับ ซึ่งคำนวณระยะเวลานะครับ พอๆกับตอนทุเรียนนะครับผม ที่ผมได้ทำนะครับ ส่วน ตัวเร่งรากนะครับ ผมใช้กะปินะครับ ผมก่อนนั้นใช้ น้ำยาเร่งรากนะครับ แบบ ขวดๆนะครับผม แต่ว่า รากที่เขาออกมานะครับ น้อยไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็ พอตัดออกไปลงนะครับ ไม่ติดนะครับผม ก็เปลี่ยนเป็นใช้กะปินะครับ ก็ตอนนี้ได้มา ห้ากิ่งนะครับ โดยประมาณนะครับผม นี่นะครับสำหรับแอปเปิลนะครับผม ต้นนี้นะครับสายพันธุ์นะครับที่ผมทราบนะครับ ก็คือ เป็นผลเล็กนะครับผลเล็กประมาณนี้นะครับไม่ไม่ใหญ่นะครับเป็นเนื้อตัวผลนะครับซื้อ ผิวสีเหลืองนะครับอมส้ม นะครับกรอบๆหวานอมเปรี้ยวนะครับจะติดเปรี้ยว ปานกลางนะครับผม ก็ปีที่แล้วนะครับที่ได้ผลมานะครับมันไม่ใหญ่นะครับมันมันประมาณนี้นะครับเนื่องด้วยความไม่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าผลจริงๆแล้วของเขาขนาดนี้ จะโตขึ้นมาอีก อ่าสองเท่านะครับ ของผลที่แล้วนะครับผลที่แล้วประมาณนี้แต่ผลจริงประมาณนี้นะครับ จะออกเป็นพวงนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้แอปเปิล นี่ครับนี่ก็เป็นกิ่งพันธุ์นะครับที่ผมได้ทำการตอนออกมานะครับแล้วก็เลี้ยงเอาไว้ในกระถางนะครับกระถางตัวนี้นะครับขนาดสิบสองนิ้ว นะครับผม ก็ไม่ใหญ่มากนะครับผมก็เลี้ยงมาณตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่เดือนโดยประมาณนะครับสี่เดือนแล้ว นะครับความสูงก็ อยู่ที่ประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับ นี่นะครับ ก็ปล่อยกิ่งนะครับโดยการเลี้ยงของผมนะครับปล่อยกิ่ง ออกมุมนะครับผม ให้มันเป็น ทรงรอบต้นนะครับนี่นะครับ เลี้ยงกิ่งแบบนี้นะครับ ให้ออกรอบต้นนะครับ ตอนแรกก็ทำการตัดยอดนะครับเพื่อควบคุมนะครับไม่ให้เขายืดสูงนะครับ ปล่อยกิ่งออกข้างลักษณะนี้นะครับ ก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าปีนี้จะทำผลได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองฉีดกระตุ้นดูด้วยนะครับว่าเขาจะมีดอกให้หรือเปล่าสำหรับการปลูกในกระถางลักษณะนี้นะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ แต่ต้นนี้นะครับมีความสูงไม่มาก แล้วมีกิ่งออกข้างที่ยาวนะครับผม นะครับกิ่งออกข้างไกลนะครับผม กิ่งข้างมีความยาวที่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ผมเคยดูในคลิปเมืองนอกนะครับผม เขาจะใช้ปลูก โดยการปักเสานะครับแล้วก็ดึง ดึงลวดนะครับในแนวยาวนะครับผมแล้วก็นำกิ่งพวกนี้นะครับไปไปมัดไว้ เลี้ยงไต่ลวดไปนะครับผม จากนั้นนะครับถึงเวลาทำผลเขาก็จะปิดใบออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง พ่นกระตุ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกิ่งพันธุ์พวกองุ่นนะครับที่ทำการตอนไว้ ก็จะมีอีกสองกิ่งนะครับ อยู่ตรงนี้จริงๆแล้ว ได้ เอาไปแบ่งปันนะครับน้อง อ่าสองสองกิ่งแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็เอาลงกระถางนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ แตกยอดอ่อนมาแล้วนะครับผมส่วนยอดบนนะครับเขาก็ไม่ได้เดินนะครับยังไม่เดิน ส่วนตัวนี้นะครับเพิ่งลงได้ไม่นานนะครับผม ได้ลงมาเดือนเดียวนะครับ ก็ รากของเขานะครับก็ประมาณนี้นะครับน่าจะออกแล้วแต่ว่ายังไม่ แตกตานะครับแตกแขนงลักษณะนี้ให้นะครับผม ศัตรูของเขาเลยนะครับ แมลงนะครับก็คือมดกับ เพลี้ยนะครับเพลี้ย เพลี้ยอ่อนนะครับ เพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งอะไรพวกนี้นะครับผม สำหรับการปลูกแอปเปิลนะครับผม ตัวนำก็คือมดนะครับจะเอามาวางนะครับจะทำให้ ใบพวกนี้มัน มันห่อนะครับผมลักษณะนะครับนี่นะครับ แล้วไม่สมบูรณ์นะครับผม เพราะว่าโดนเพลี้ยกินน้ำเลี้ยงนะครับผม ถ้าเยอะจัดก็จะเกาะเต็มก้านเลยนะครับผม วิธีนะครับกำจัดก็พ่นพ่นยานะครับผม ตัวผมเองใช้ เอส แปดห้า นะครับในการพ่น จะเน้นเป็นที่กำจัดมดนะครับผมถ้าไม่มีมดนะครับพวกเพลี้ยพวกนี้ก็จะไม่เกิดนะครับ นี่นะครับก็โดนเพลี้ยกินไปหมดนะครับยอดไหม้ใบไหม้นะครับผม โดนทั้งเพลี้ยแป้งนะครับ แล้วก็ เพลี้ยอ่อนนะครับผม จริงๆก็เลี้ยงง่ายนะครับสำหรับแอปเปิลนะครับไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับเพียงแค่เราให้สารอาหารบำรุงแล้วก็ดูแลเรื่องเพลี้ยเรื่องมดอย่างเดียวนะครับผมอย่างง่ายมากๆนะครับแต่ว่าการขยายพันธุ์ตอนกิ่งอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้เวลานานหน่อย ส่วนการเพาะเมล็ดนะครับก็ เกิดเกิดไม่ยากนะครับแต่ว่าการเลี้ยงให้ต้นเขาโตขึ้นมานะครับมันยากมากๆนะครับ เป็นกิ่งตอนจะดีฝ่าสำหรับ แอปเปิลนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เราจะเพาะเมล็ดแล้วเราเลี้ยงขึ้นมาโตนะครับยากนะครับผม มากๆเลยยากกว่าไม้อื่นๆนะครับผม ซึ่งตอนตอนที่ผมเริ่มเพาะนะครับผมเพาะ ประมาณเป็นร้อยเม็ดนะครับ ก็ได้แค่ต้นเดียว นะครับที่เลี้ยงเกิดมาจนโตนะครับผม คลิปนี้นะครับก็มาถ่าย ดอกของแอปเปิลนะครับที่มันออกมาก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมก็มีอยู่ช่อเดียวนะครับผม แล้วก็เผอิญทำกิ่งหักซะแล้วด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าผลจะโตให้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรออ่าเข้าหนาวอีกสักนิดนึงครับ ผมก็จะเริ่มสะสมอาหารแล้วนะครับเร่งสะสมอาหารจะซื้อปุ๋ย ประเภทสะสมอาหารนะครับ มาให้แล้วนะครับ ผมเริ่มบำรุงเดี๋ยวเข้าหนาวนะครับ ก็จะได้ทำผลผลิตนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ